เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะ เมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการ เมื่อได้ลูกบอลหมายเลขครบทั้งหกลูกแล้ว ท่านประธานจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า ซึ่งแยกเอาไว้ต่างหาก และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ในงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลัก และสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข สาม หลัก ณ อาคารออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ถนนนนทบุรี อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ประชาชนที่สนใจรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ดับเบิลยู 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 ดอท เจ แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เจ แอล โอ Lottery Official และ ไลน์ Today รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลัง ดอกเตอร์จุฑาทอง จารุมิลิน จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลข เรียงลำดับก่อนหลัง และนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลขสอง กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย คุณกนกพรสุนทรวิภาส นิติกรชำนาญการพิเศษส่วนการอนุญาตการพนันและการค้าของเก่า สำนักการสอบสวนและนิติการจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย คุณอัมพวรรณพุกดำ นิติกรชำนาญการพิเศษกองการพัสดุภาครัฐ กรมบัญชีกลาง จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขห้า กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินคุณปิยรัตน์ตั้งกาญจนพาสผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขสาม กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนภาคประชาชนคุณสุดารัตน์สิทธานนท์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขหก กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยผู้แทนสื่อมวลชนคุณอรรถวดีจิรมณีกุลหรือคุณมิ้นเป็นศิลปินนักร้องนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ ได้แก่กรรมการหมายเลขหนึ่ง กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนคุณระพีพิษพรหมนาถผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านองค์การมหาชนจะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลขที่ออก แปดเจ็ดแปด เก้าเจ็ดสอง แปดเจ็ดแปด เก้าเจ็ดสอง ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลขที่ออก แปดเจ็ดแปด เก้าเจ็ดสอง โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข แปดเจ็ดแปด เก้าเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดแปด เก้าเจ็ดหนึ่ง และ แปดเจ็ดแปด เก้าเจ็ดสาม แปดเจ็ดแปด เก้าเจ็ดสาม สำหรับผลของรางวัลสลากกิน